ก้านคอที่ต้องบอกว่า perfect แล้วก็สมบูรณ์มากๆครับ ดีกับทางด้านของผู้ชนะครับยอดธงไทยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพชรเอเชียครับมาดูครับคู่นี้คู่รองแล้วครับน่าสนใจมากครับฝ่ายแดงครับ18 ปีจาก101ครับก้องกุลาสจ.จอยปราจีนครับส่วนน้ำเงินครับ นักชกวัย 20 ปีจากชัยภูมิครับพิกัดน้ำหนักที่ตกลงชกกันวันนี้ครับ136 ปอนด์ครับ เป็นอีกคู่แล้วครับที่จะ เรียกความมันครับให้กับแฟนมวยได้ สนุกตื่นเต้นกันตลอดทั้งเกมการชก 5 ยกครับทางช่อง True4U 24 ครับ นี่คือศึกเพชรยินดีครับ รายการ muaythai เพื่อคนไทยครับอ้าวไหว้ครูครับเป็นศิลปะ ที่อยู่ควบคู่กับ muaythai มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับบรรพบุรุษของเราครับ คิดค้นแล้วก็ส่งต่อให้เราได้สืบสานกันมาถึงตรงนี้ครับนี่คือความภาคภูมิใจครับของคนไทยเราครับ
นี่ครับแล้วอย่างยิ่ง แล้วก็มีท่านสจ.จอยปราจีนท่านสจ.โต้งปราจีนพร้อมด้วยพี่เจี๊ยบรามอินทราครับให้การสนับสนุนอยู่ครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่กับพี่แชมป์แล้วครับค่ายมวยสจารุวันโอ้โหค่ายนี้ก็ถือว่ามาตรฐานสุดๆเช่นกัน50 ครั้งชนะ40แล้วก็แพ้10 ครั้งครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าเพชรพิเชษฐ์หจ.กกรุ๊ปสุทธิหรือว่าลูกเจ้าแม่ไทรทองครับนายสุริยันบุตรดีนะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิหัวหน้าคณะผู้จัดการครับมาดามจิ้วนะครับคุณนิพาพรโชติสนแล้วก็มีเสี่ยประมวลสุทธินะครับแห่งหจกกรุ๊ปสุทธิให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ครับค่ายใหญ่ค่ายดังของบุรีรัมย์ครับค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไทรทองนักชกในดวงใจเนี่ยครับมหารุ่นพี่ร่วมค่ายดาวดังครับเจ้าคลาสสิกนะครับคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไทรทอง59 ครั้งชนะ48แล้วก็แพ้10เสมอ1ครั้งครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดนะครับมอบให้กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับด้านล่าง3ท่านให้คะแนนมีชนินเทพสุพรรณธงชัยกิจดำรงวินิตกุลและก็ชัยยุทธขำนเรศนะครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับที่ สำนักงานเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีการคัดเลือกคู่มวยดุเดือดและก็นักชกยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับในสายงานของเพชรยินดีครับไม่ว่าจะเป็นศึกมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์แล้วก็มวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับคู่ดูเดือดประจำเดือนครับก็เป็นคู่เดือดคู่นี้ครับฉลามพลันชัยพลิกเอาชนะคะแนนเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับส่วนนักชกยอดเยี่ยมก็เป็นแป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ครับที่ล่าสุดนี้เอาชนะสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนไว้แบบดุเดือดเลยครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ดุเดือดแล้วก็นักชกยอดเยี่ยมด้วยครับ
นี่ครับ ก็เดี๋ยวต้องดูครับ เดือนมกราคมก็ได้นักชกยอดเยี่ยมคู่มวยคู่ดุเดือดกันไปแล้วครับต้องดูครับนักชก มาเห็นยอดทองไทยได้รางวัลนี่ อยากจะได้รางวัลบ้างล่ะครับเพชรพิเชษฐ์ โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ก็คู่นี้คู่รองดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานครับ ไฟแดง101น้ำเงินชัยภูมิมวยเก่งแล้วก็ทางมวยนี่แหละครับคุณติ๊บซ้ายชนกับซ้ายครับคู่นี้
นี่แหละครับวัดกันที่ความไววัดกันที่ความหนักครับเอ้าดูครับยืนใกล้ๆครับ ไม่มีใครหนีไปไหนครับก้องกุลานี่ต้องบอกว่าหลังๆนี่โตเร็วครับแล้วก็เก่งเร็วด้วยครับเดี๋ยวดูครับเจอรุ่นพี่ดักถีบไปก่อนแล้วครับไม่ให้เขาถึงตัวครับเพชรพิเชษฐ์
รูปร่างช่วงชกใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก้องกุลานี่ก็โตวันโตคืนครับ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นเขาชกประมาณ120ครับเผลอแวบเดียวครับพรวดมา130กว่าเลยนะครับ ก็เด็กอายุมาศอกครับโอ้โห ขู่เลยครับ
หวาดเสียว
พี่กะขู่น้องเลยครับมันจะเข้าสุ่ม4สุ่ม6ไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนศอกครับ
โอ้นี่ครับแหมยังไม่ทันโดนเลยครับท่านผู้ชมชาวต่างชาตินี่ คลางฮือเลยหมดยกแรก ก้านคอศอกกลับเข่าลอยเนี่ย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทนอกจากนั้นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลครับเข็มละ500 บาทครับต้องขอบคุณแอนตาซินพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์นะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้ muaythai มาแต่ดั้งเดิมขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกแรกผ่านไปครับซ้ายกับซ้ายวัดกันยังไม่มีอะไรมากมายครับมีศอกให้ได้ลุ้นได้เสียว ยกนี้ครับแม่เพชรพิเชษฐ์รุ่นพี่ครับใช้ความเก๋าแล้วครับเดินเบียดเดินกดดันรุ่นน้องครับยกที่แล้วนี่ปลายยกถีบได้ดีแต่ว่ายกนี้นี่เปิดเกมเดินเดี๋ยวดูครับก้องกุลาตั้งรับวางซ้ายเน้นๆก็ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กันเลยครับ
ซ้ายกับซ้ายครับแดงนี่ซ้าย101นะครับซ้อมกับพี่แชมป์สจารุวรรณนะครับน้ำเงินนี่สายชัยภูมิครับพี่จิ้วมาดามจิ้วครับแหมวันนี้ติดธุระนะครับเลยเฝ้าอยู่หน้าจอช่อง True for You ครับยืนกันใกล้ๆด้วยครับอยู่ที่ว่าใครจะโดนจังหนับก่อนกันนะครับ
วันนี้รองคู่เอกเดี๋ยวดูครับ เริ่มเช็คช่วงล่างอีกแล้วโอ้โหแล้วก็ศอกมาเลยคุณติ๊บโอ้นี่ครับงัดอีกแล้วเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูเชื่อว่าคู่นี้ครับแอนตาซินครับน่าจะได้แจกอีกแล้วครับไม่แผลแตกก็รางวัลชนะน็อกเนี่ยแหละครับ
โอ้โหหมัด นี่ไงงัดศอก โอ้โหส่งสัญญาณความอำมหิตเลยครับรุ่นพี่อย่างเพชรพิเชษครับทั้งหมัดทั้งศอกครับพยายามจะตอกเข้าไปครับเป็นการขู่รุ่นน้องครับดูครับทางด้านของก้องกุลาตั้งรับก็จริงครับแข้งขวาหน้ามีแล้วก็แข้งซ้ายเน้นๆแบบนี้ครับคอยสับหน้าขาที่เบรกเอาไว้
คาดว่านะครับคู่นี้แฟนมวยจะได้เห็นบาดแผลครับ เพราะว่ามีหลายจังหวะนี่มาศอกเฉียวกันไปเฉียวกันมาครับและก้องกุลานี่ซ้ายเงินล้านด้วยครับ
โอ้โห
เพชรพิเชษก็ศอกเช็คบินได้ตลอดเวลายืนกันใกล้ๆแข้งขวาไปครับเพชรพิเชษ
กด
ตั้งป้อมใครโดนใครครับวงในตีได้ไหมโอ้โห
สับไปก่อนตีไม่ได้สับไปก่อน
ดูครับใกล้ๆพยายามจะสอดแขนไล่แขนครับเดี๋ยวได้ดูครับเดี๋ยวได้ดูของดีครับ
เนี่ยครับจังหวะสอดแขนไล่แขนสู้กันนี่แหละครับแม้หลุดหลวมนิดเดียวนี่ครับศอกชวัดเฉวียนเหลือเกินเพชรพิเชษโอ้โหดูครับ
โอ้โหโอ้โห
นี่ครับนี่เพิ่งยก2นะครับเพิ่งยก2แต่ว่าเครื่องติดแล้วโอ้ย
โอ้ยงัดมา
มาเลือดมายังครับเลือด
โอ้โห
ดูเอาคืนเลยครับว่าในเมื่อรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่มันก็มันเลยครับคุณติ๊บ
โอ้โหนี่แหละครับนี่เหมือนแนวรบด่านหน้าแล้วครับดูครับถือขวานถือมีดคนละเล่มครับฟันแล้วครับแลกกันฟันแลกกันสับเดี๋ยวดูครับใครเละก่อนใครครับ
โอ้โหนี่มวย5ยกนะครับมวย5ยกแต่ว่ายก2เปิดเกมแบบนี้แล้วนะครับว่าไม่ใช่ RWS 3ยกนะครับ ใกล้ๆใครอยู่ใครไปครับปากเป้าศอกไปว่าเหนียวครับเหนียวครับเลือดยังโอ้โหดักแทงครับ
เอา สาบโอ้โห เอา ฟันกลับโอ้โหเอาแล้วฟัน
โอ้ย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 นี่ครับแหมชาวต่างชาตินี่ยกกล้องมือถือมาถ่ายวิดีโอแล้วครับตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวต้องดูช็อตเด็ดช็อตเด็ดสวยๆเสียบเข้าไปก้องกุลาอ้าวเพชรพิเชษหมดยกที่2พักความมันแป๊บเดียวครับ
โอ้โห
โตโยต้าเคมอเตอร์ครับโดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลด21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับไกลที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญนะครับ 02 662 6555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
มาลุ้นมามันมาเสียวกันต่อยกนี้ครับแม่ยกที่3ครึ่งทางยกที่แล้วครับปล้ำในเสียบเข่างัดศอกออกมาสับออกมาฟันกันยับเลยครับแต่ว่ายังไม่มีใครเละยังไม่มีใครแตกครับ
muaythai 5ยกส่วนใหญ่เราจะเห็นเร่งเกมเต็มที่ยก3ยก4นะครับแต่คู่นี้เร่งกันยก 2 เลย
โอ้โห โอ้โห
ยกนี้ยก3ครับใครอยู่ใครไปครับ
เอา
101กับชัยภูมิซ้ายไหนจะแน่กว่ากันตั้งป้อมตั้งแขนเสียบกันไปแม่ใกล้ๆเดี๋ยวมีศอกให้เห็นด้วยนะครับ
โอ้โห จึก โอ้โห
โอ้โหนี่ครับมา สนุกเลยครับตอนนี้ มา ตีกันไม่ถนัดครับมันติดมุมอ่ะแยกก่อนมาสู้กันต่อกลางเวทีครับ
เอาครับลากมาครับเพชรพิเชษเดินต่อครับก้องกุลามีแข้งขวาติดเบรกเอาไว้และดูในครับจังหวะนี้ครับเพชรพิเชษพยายามจะขวางแต่ว่าก้องกุลาก็พยายามจะงัดศอกเดี๋ยวดูครับศอกอย่างที่ออสบอกครับเดี๋ยวต้องมีศอกครับแต่ว่าจังหวะนี้หลอกเด้งตีเพลินๆไปก่อนต่างคนต่างตียังไม่มีใครแม่เหลี่ยมนี้ก้องกุลาโชว์หล่อเลยครับ
น้องบิดพี่ล้มลงไปครับ ชนต่อครับซ้ายก้องกุลาซ้ายคืนไปครับเพชรพิเชษติดตัวแล้วครับน้องอยู่ไหนพี่บอกขออยู่ใกล้ๆน้องหน่อยชวนทะเลาะน้องหน่อยครับ
นี่ครับมาถึงตัวไปเข้าไปเพชรพิเชษ แล้วดูนี่โอ้ยมีศอกกลับ
โอ้
มาคู่เมื่อกี้เตะก้านคอไปแล้วเดี๋ยวคู่นี้เดี๋ยวดูรางวัลพิเศษศอก
โห ศอกนี่ไง
โอ้ยนี่ครับว่าแต่ว่านี่ครับไม่ประมาท
รางวัลพิเศษ เจาะยาง
กาดไม่ตกครับเพชรพิเชษโอ้โหนี่ครับสงครามศอกตอนนี้
บางทีไม่ประมาทกาดมันตกเองครับพี่บอลด้วยเกมด้วย การต่อสู้นี่ครับโอ้โหดูครับไม่มีใครยอมใครใกล้ๆเสียเข้าไปเพชรพิเชษ ก้องกุลาเองก็ดูครับไล่แขนตั้งตีจิกตีโต้คอยสวนเหมือนกันใกล้ๆศอกใครมาก่อนออดหลุดศอกมาแล้วครับก้องกุลา
ศอกจาก101ใกล้ๆว้า
โอ้โ
ว่าเขี่ยนิดเดียวนะครับรุ่นพี่ ล้มไปอีกแล้วครับลุกขึ้นมาก็เดินต่อครับ วันนี้ติดตัวน้องยัดเข่าเข้าไปครับตั้งแขนสู้ สอดแขนประลองกำลังวงใน
โอ้โห
ร้อยเอ็ดคาไว้ชัยภูมิฟันศอกครับ
โอ้โหดูครับ มาเด็บเข้าไปเพชรพิเชษเสียบเข้าไป ดูวันนี้มาของดีตั้งแต่คู่แรก ไฟแดงนี่มีทั้งท่านสจ.จอยท่านสจ.
โอ้โห อ้าวงัดไป
โต้งพี่เจี๊ยบรามอินทราดู
โอ้โห
โอ้โหน้ำเงินมีเสียบประมวลสุดที่ครับมาอัดฉีดล่วงหน้ามาก่อนติดเข้าไปติดเข้าไปเพชรพิเชษ
เอาละครับลุยต่อครับดูครับจังหวะเสียบจังหวะฟันทำได้ดีแต่ว่าเหลี่ยมสุดท้ายก้องกุลารุ่นน้องก็มามีมาเสริมแล้วมันดูดีเลยครับเอาสอกมาอีกทีหนึ่งในช่วงปลายยกดูครับใครโดน
โอ้ยบวกกัน
โอ้โห
มาคนละทีครับ วงไหนต่อตั้งแขนศอกยังไม่ถึงครับก้องกุลาพยายามจะตบแล้วออกข้างเพชรพิเชษฐ์ดูมาหมดยกก่อนครับหมดยกก่อนครับเดี๋ยวมาฟันกันยกหน้าครับ
โอ้โห
นะครับชิงแชมป์ของสมาคมกีฬามวยภาคใต้สนามมวยเมืองจะนะลุงฤทธิ์แสงบารมีกับเพชรแดงสิทธิ์ครูแป๋วครับโอ้โหนี่ครับเสาร์นี้18ครับก็ไปเจอกันได้ครับ ถ่ายทอดสดทางเพจพักยก789ไทเกอร์นะครับเสาร์นี้เจอกันที่จังหวัดตรังครับ
นะครับบนเวทียกที่4ครับ3ยกผ่านไปนี่ต้องบอกว่ามีทุกอย่างครับไปดูเลยโอ้โหเลือดมาแล้วครับโอ้โหคิ้วซ้ายก้องกุลาเลือดไม่ใช่ไหลครับเลือดทะลักครับก็
โอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นเต็มๆนะครับว่าบาดแผลนี่บริเวณไหนน่าจะอยู่ที่คิ้วนะครับ
อ๋อ ทะลักแล้ว โอ้โห
เอาละครับ ละเลงเลือดของจริงครับมาวันนี้
นี่ไงโอ้โห
คิ้วเลยครับคิ้วซ้ายครับ
แม่
ซ้ายไปครับเพชรพิเชษฐ์รุ่นพี่
บริเวณหน้าเป็นห่วง
อ้าวเตะไปเตะมาดูใน ในตีได้ไหมยัดคาไว้
ไอ้ ว่า
โอ้โหนี่ครับ อย่างที่บรรดาแฟนๆเกจิคาดการณ์ครับว่ามันจะต้องเกิดเหตุอะไรครับกับมวยคู่นี้ มาแล้วเดี๋ยวดูครับว่าครบยกหรือไม่ครบยกเพราะอาวุธหนักแรงครับมาซ้ายหน้าไปสวยครับเพชรพิเชษ
โอ้โหพอเลือดก้องกุลามาครับเพชรพิเชษกลายเป็นว่าดูดีเลยครับ ไปแบบเรื่อยๆเอาแล้วครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางทนไม่ไหวแล้วครับบาดแผลมันอยู่บริเวณใกล้ดวงตามากครับอาจจะดูไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าดีๆแล้วนี่อันตรายครับใกล้ดวงตาเดี๋ยวต้องดูคุณหมอครับ วิเคราะห์ว่าอันตรายมากน้อยแค่ไหนเอายังไปได้ต่อครับเอาลุยกันต่อ
จะสร้างปัญหาให้กับก้องกุลาหรือเปล่าครับบาดแผลแตกครับ เพชรพิเชษขยับเดินทีละนิดครับก้องกุลา คู่นี้นี่ต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาสนุกเร้าใจอะไรก็ยังเป็นไปได้ครับ
โอ้โหนี่ครับ อาวุธมวยไม่เสียเปรียบเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยครับโชคไม่ดีมีแผลแตกใต้ตาขวาทำให้อาจจะเป็นอุปสรรคในการมองเห็นสักนิดนึงครับโอ้แต่ว่าหัวใจนี่มัน
โอ้โห
1000% ครับนักชกเมืองเกินร้อยฝ่ายแดงก้องกุลาอ้าวนี่ชวนรุ่นพี่ทะเลาะเลยครับ
โอ้โห เอาละครับสถานการณ์ได้เปรียบเราเห็นรุ่นน้องอย่างก้องกุลาชกแล้วครับมาดูตรงนี้ครับจากตรงนี้เวลาที่เหลือสถานการณ์ไม่เหมือนเดิมแล้วครับก้องกุลาอยู่ในความกดดันต้องเดินเร่งเกมเอาคืนบ้างครับจะทำได้หรือไม่ครับบอสต้องดูครับ
เหลืออีก40วินะครับยก4แม่ผัดกันรุกผัดกันรับครับเร้าใจร้อยเอ็ดชัยภูมิ
โอ้โหซ้าย
ขยับออกคืนได้ไหมซ้ายไม่ถึงโดนเตะฟรีซ้ายไปครับเพชรพิเชษมีศอก
โอ้โห
วงในตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการไพฑูรย์กดแยกเลยครับ
โอ้โหดูครับทั้งสองมุมนี้ต่างคนต่างโบกให้เดินครับยังไม่มีใครสั่งให้หยุดนี่ครับตีตีต่อตีทีต่อทีใครดีใครอยู่ครับแบบนี้
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันแจกของจริงครับจากแอนเตอร์ซินครับ แตกเละเทะหมดเลยก้องกุลาเดินแข้งขวาไปครับเพชรพิเชษใช้ฝีมือ บังซ้ายโต้ไหมซ้ายมาแข้งคนละทีครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับมาแต่ว่าสถานการณ์นี่มันยังเบียดอยู่นะครับคู่นี้โอ้โหดูครับมาเอ้าไปเข้าไปมาเปิดเกมชวนหาเรื่องเหมือนกันครับรุ่นน้องก้องกุลาหมดยกที่4พักความมันแป๊บเดียวครับ ความสามารถด้านกีฬา muaythai ครับติดต่อไปได้ครับวันที่ 14 ถึง 18 กุมภาพันธ์นี้ที่ค่ายมวยสานฝันกีฬานาทวีโรงเรียนนาทวีวิทยาคมครับน้องๆเยาวชนต้นกล้าติดต่อไปเลยครับตอนนี้บนเวทียกสุดท้ายมาคู่ขี้แล้วคุณติ๊บ
มาดูแล้วครับกับ3นาทีตรงนี้ครับไหลมาครึ่งนาทีแล้วครับในยกสุดท้ายแข้งซ้ายของกุลาซ้ายของเพชรพิเชษนี่ครับซ้ายกับซ้ายจังหวะต่อจังหวะทีต่อที
ถูกที่ถูกเวลาครับ คู่นี้ไม่เคยเจอที่ไหนก็มาก่อนนะครับวันนี้ สนุกเร้าใจเลยครับก้องกุลาซ้ายไปครับเพชรพิเชษตั้งป้อมตั้งป้อมอ้าวซ้ายบังได้คืนได้ไหมครับมาคู่นี้ยังบีบหัวใจแฟนมวยทั่วประเทศครับหลุดหลวมนิดเดียวนี่ไม่ได้เลยนะครับ
นี่ครับสถานการณ์คู่ขี้แต่ว่าน้ำเงินได้เปรียบอยู่นิดนึงอย่าลืมนะครับแดงนี่จอมพลิกล็อกจอมพลิกล็อกนะครับกำปั้นเงินล้านนะครับสำหรับก้องกุลาดูครับไฟนี้จะพลิกอีกหรือเปล่าพลิกอีกแล้วโอ้สายสวยครับก้องกุลา
โอ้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  นี่ไงโอ้โห แม่เชื่อว่าหลายคนก็รอลุ้นรอเชียร์ก้องกุลาครับขณะที่ฝั่งของเพชรพิเชษเองก็ลุ้นไม่แพ้กันแล้วครับเอาแม่ต้องบอกว่าเลือกไม่ถูกแล้วครับแบบนี้ครับจะจบแบบไหนจะออกหน้าไหนนี่ไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับ
ใครจะแพ้ชนะเชื่อว่ามีอัดฉีดจากผู้สนับสนุนทั้งคู่นะครับอ้าวแดงนี่สจโต้งสจจอยครับส่วนน้ำเงินนี่เสียประมวลสุดที่ครับอ้าวใครจะได้ไปครับแข้งขวาก้องกุลาเพชรพิเชษการสูงครับเขี่ยล่างเอาซ้ายไปครับ
นี่ครับมาในช่วงประมาณนาทีสุดท้ายนี่ชิงจังหวะออกแข้งซ้ายกันครับ เดี๋ยวดูซ้ายร้อยเอ็ดซ้ายร้อยเอ็ดหรือซ้ายชัยภูมิขยับขยับโอ้ศอกแม่ง้างมาแต่ยังไม่ได้จังหวะครับเหลืออีกประมาณ1นาทีติดเข้าไปก้องกุลา ทรงมวยเกมมวยแบบนี้นี่มันอาจจะเฉือนกันที่แข้งสุดท้ายเลยนะคุณติ๊บนะ
นี่แหละครับน่าสนใจครับแล้วก็มันทำให้เกมมันอึดอัดแบบนี้แหละครับไม่มีใครอยากพลาดครับเพราะว่าผู้พลาดหมายถึงผู้แพ้แหละครับมาถึงตรงนี้เวลาเกือบ50 วินาทีนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครเดาได้เลยครับว่าจะออกหน้าไหนครับดูครับต่างคนต่างมั่นใจแล้ว
แต่ที่แน่ๆเชื่อเหลือเกินครับว่าไฟเดียวไม่พอซะแล้วครับสำหรับก้องกุลากับเพชรพิเชษครับ ชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับหัวหน้าคณะทั้งคู่ครับที่
ต้องชม
โอ้ออกมาสนุกแบบนี้นะครับไม่มีใครยอมใครเลยครับแบบนี้วัดใจกรรมการด้านล่างแล้วนะครับมีชนินเทพสุพรรณธงชัยกิจดำรงวินิจกุลแล้วก็ชัยยุทธขำนเรศครับชอบแบบไหนครับคู่รองของเราครับ
โอ้โหนี่ครับ มารูปเกมนี่มันพลิกไปพลิกมาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับเดี๋ยวต้องดูครับ ฝ่ายไหนจะ ถูกอกถูกใจกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านครับไม่แน่นะครับภาค2นี่มีโอกาสเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับ หมดยกสุดท้ายนี่ครับ โอ้โหฝ่ายแดงครับมีพี่ชูทางด่วนขึ้นไปครับ ขึ้นไปรอรับเจ้าก้องกุลาส่วนน้ำเงินเพชรพิเชษนี่ครับคุณล้านกำนันครับ นี่ครับคุณล้านกำนันขึ้นไป รอรับเจ้าเพชรพิเชษเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะออกไปทางไหน นี่ครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางรับใบที่2เรียบร้อยครับเดินมาถึงใบที่3แล้วก็ น้ำเงินครับน้ำเงินโนเพชรพิเชษลูกเจ้าแม่ไซทองครับ วันนี้เฉือนพลิกไปพลิกมาชนะคะแนนก้องกุลาสจ.จอยปราจีนแบบสุดมันเลยครับนี่ชมหน้าผู้ช